Nostalgia Bias เบื้องหลังอาการคิดถึงแฟนเก่าค่ะ Nostalgia Bias นะคะ หรืออคติแห่งความโหยหาอดีต คือการที่ผู้คนมีแนวโน้มจะมองอดีตว่าสวยงามกว่าปัจจุบันค่ะ แม้ความเป็นจริงเหตุการณ์ในตอนนั้นอาจไม่ดีเหมือนที่เราจำได้ก็ตาม ปรากฏการณ์นี้นะคะ เกิดขึ้นเมื่อมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ เป็นเหตุผลที่ทำให้เรานึกถึงช่วงเวลาที่มีความสุขกับแฟนเก่านะคะ แต่ลืมช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยปัญหาแล้วก็ความขัดแย้งค่ะ ทำให้ไม่สามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตได้ แล้วเมื่อเรามีความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับอดีต ก็อาจทำให้เราไม่พอใจกับความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ เพราะเมื่อเรารู้สึกว่าชีวิตในปัจจุบันไม่ได้ดีเท่ากับที่หวัง เรามักจะมองอดีตในแง่ที่สวยงามมากขึ้น นอกจากนี้ค่ะ ยังทำให้เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาในความสัมพันธ์ เพราะคิดว่าอดีตนั้นดีกว่าอยู่แล้ว ทั้งที่จริงแล้วอาจจะไม่แตกต่างกัน หรือว่าปัจจุบันอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม TNN Health ทุกช่องทางออนไลน์ เข้าถึงทุกสาระสุขภาพ เสริมภูมิคุ้มกัน รู้ทันโรค